อยากรู้ไหมครับร้านอาหารหรอยๆในเมืองสตูลอยู่แถวไหนกันมั่งอยู่ไม่ไกลไม่ไกลได้พาไปเล่ครับ ไปค้นหากันเลย ร้านนี้นะครับบรรยากาศดีมากตั้งแต่หน้าร้านในร้านเฮ้อมีห้องคาราโอเกะมีห้องส่วนตัวมาจากบายพาสซี่เลนนะครับถ้ามาทางสามแยกหัวทางนี่จะอยู่ทางขวามือนะครับติดกับปากซอยโรงแรมบายพาสถ้ามาจากทางนุ่มทางคนการยางนู้ ก็จะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ไปเลยบรรยากาศในร้านครับ ร้านนี้มีชื่อว่าร้านกุ๊กพรครับ นี่ร้านกุ๊กพรบรรยากาศกลางวันจนถึงหัวค่ำไปแลกกันเลย ไปเข้าไปเลยกันไหนวะ <laughs> อยากเข้าไปเร็วโอ้เอ็ดประตู <laughs> เรือน <laughs> ไม่ได้ย่นน้ำมัน <laughs> นี่ครับบรรยากาศในร้านนะครับ นี่นางชิวชิวบายบายอาหารเป็นอาหารสากลนะครับ ไม่แพง อาหารตามสั่งสุดยอดเลย นี่ผมแนะนำเลยเมนูนี้นะครับที่นี่ ผัดเผ็ดปลาดุกเล่ก้องจอบผมโอ้เล่นนะพนักงานเสิร์ฟก็น่ารักอยู่สวยแหละ โอ้ยอาหารมาแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟให้นะคะไม่ต้องมาเดินเอง <laughs> นี่ร้องเพลงก็ได้ในห้องคาราโอเกะอุ้ยเบานี่อยู่รอจานโอ้ยร้องเพลงเลยวะคาราบาวเมน <laughs> หน้าตาปันนี้โอ้ยนี่นักร้องร้องเพลงลูกทุ่งโอ้ยนี่ห้องคาราโอเกะทีวีจอเติบนะครับพร้อมเอสองตัวเย็นเชียบไม่ก็มารับได้คน30ถึง40คนดู สั่งอาหารเป็นเซตได้เลยครับมีเซตตามราคาให้เลือกตามตกใจเลยตามงบประมาณนี่พอประมาณหัวค่ำพอเริ่มหัวค่ำเลยสวยแล้วบรรยากาศเลยตัวนู้นนั่งจิ้วจิ้วบายจุ่ม ที่รถจอดก็กว้างขวางพอเริ่มเบิดกับใบมีรถซิ่งอ่ะไม่ต้องห่วง <laughs> ตำรวจปรับไม่เลยรถซิ่ง <laughs> แล้วก็นี่เลยบรรยากาศข้างในนะครับโอ้คนเหลือมมากันจังอู้แล้วอาหารซากคนที่นี่โอ้ยบายบายจ้าพจมานสว่างวง <laughs> คุณดีเซอร์รับบ้านก็ได้นะครับราคาเหมือนกันโอ้ลานกุ๊กพรย่ารื่มบรรยากาศดีนั่งบายชิวๆอย่างห้องคาราโอเกะร้องเพลงพนักงานเส้นสวยน่ารักเป็นกันเองไม่ความว่าอีคนนี้นั่งห้องธรรมดาห้อง VIP หรือว่าห้องร่วม VIP ย่างตังเฟ่ครับนี่เลยกับข้าวร้อยๆเปลี่ยน น่ากินแล้วพนักงานเสิร์ฟกันน่ารักนะครับขึ้นให้ติ๊บไปลุยเม็ด <laughs> ความที่น่ารักของน้องนี่พจมานกันหนูกินได้ไหมคะกินเลยน้องกินเลยเอามาค่ะหนูจะกินให้เม็ดชามเลย <laughs> พจมานสว่างวงอยากกินเม็ดแจ่มนะเพื่อเปื่อนมั่ง <laughs> อย่าลืมนะครับคิดถึงร้านอาหารหรอยๆนางบายบายเจียวเจียวไม่แป้งบรรยากาศดีร้านกุ๊กพรบายพาสซีเลนในเมืองสตูลครับขอบคุณมากครับจากผมกุ๊กพรครับ <laughs>